โอ้ย ฝนตกอีกแล้วครับ
ไม่หนาวมันเลยเหรอย่า
ว่าหมดฝนก็ยังไม่หมดอยู่
คือคนว่ามันระเบิด
มันหาฝนเลย
เบิดเลยฝน ปีนี้นะ
ฝนดีขนาด
มามืออื่นก็ไม่ได้แล้ว
ฝนดีขนาดปีนี้
แดดก็แดดหัวใจ
เออบัดแดดมัน
พกไว้หมดละ
มันมีแขกกระดอก เร็วๆเนี่ยเป็นที่เลย เป็นที่ มันเชื่อแดดมัน มาเลยเลย
แค่นี้ แล้วมันมาถึงมาพูดมา มันพูดมาข้าวเดียวน้ำไหลจ้าจ้า น้ำไหลข้าวพูดจ้าจ้า
ดินมันอิ่มมาแล้ว
เออถึงน้ำเนี่ย
ตกมาก็ไหล ตกมาก็ไหลดินครับ
ตกหัว ตกมันยากจะเถอะ
ดูฝนก่อนนะครับ ทำงานก็ฝนตกนะครับ เทปูนยังไม่แห้งอยู่นะครับ ฝนตกใส่จ้อย ครับนี่ก็ต่อเติมออกมาตรงนี้รอบบ้านนะครับ ต่อเติมออกแบบนี้นะครับเนี่ย ต่อเติมออกแบบนี้นะครับ ให้รอบบ้าน คุณน่ะดูฝนตกนะครับ น้ำไหลเลยคุณน่ะ น้ำไหลจากแล้วคุณน่ะ โอ้ ฝนตกฝนตก ฝนดีแท้ๆปีนี้นะโอ้คุณน่ะ ฟ้าตกแห้งเลยเนาะ ชมฟ้าชมฝนก่อนนะครับฝนตกแรงแท้ มองจนไม่เห็นภูเขา นะครับหลบฝนก่อน ส่งไปด้านนี้ให้ดูบรรยากาศ ฝนตกทุกวันทุกวัน
ตะปูอัน
ครับครับครับ
ตะปูอัน สวนทะลุ
เออผู้ที่ดื้อมันเอาเลยนะว่า
ลาวัน สอนผู้อัน สอนข่าวคือว่าสวายอ่ะ หงว่า
แล้วว่า เข้าพายุเข้า
ฝนตกหนัก
โอ้ย
ด้วยนะนี่
ฝนตกหนักฝนตกอย่างแรง คุณน่ะ ว่าหมดฝนแล้วยังไม่หมดอยู่นะครับ พายุเข้าพายุเข้า โอ้โห ทำงานก็พายุเข้านะครับ
เห็นบอกมันร้อนแล้วท่านเห็นหมด
คุณน่ะ
เราอะไรได้หมดก็
จะต้องมันจะตั้งไว้ทางหลังเส้นนี้ได้เห็น
เออ
ทางหลังเป็นหมาไม่เห็น
แม่น
เป็นทางหน้า
มันมาหมดแล้ว
เออมาแล้วเอาไปแล้ว เขาเคยไปฝนตกแล้ว
<laughs>
เอาไปที่ แล้วมันมาจากภูเหล็กไฟแรงด้วย
เออผู้น่ะ
ภาคของ
มาจากภูเหล็กไฟมาทั่วหมดเลย
ฝนตกหนัก 60% วันว่า
ฝนตกหนัก 60-70% พุ่นแล้ว
เออ
พุ่นน่ะ
มันมาน่ะมันประมาณ30มันบอกแต่ว่ามันมามันเกินน่ะ
เออ ได้แล้ว
ถ้าคุณไฟ
พุ่นน่ะมากเลยโอ้โห โอ้ย ลมแรงลมแรง
แต่ว่าลูกสาวจำได้ดีนะ
อืม
แต่ว่า
เออ
มันอยู่ในสูงเนาะ แต่มันแน่แล้วมันหลอกเนาะ
เออ แมน โอ้ตกเนาะฝนนี่เนาะ
เออ
โอ้ฝนอ่ะ
พ่อไม่เชื่อกันเลย
เออ เออนึกว่าฝนหมดแล้วเหรอ
แต่ว่ามันยังมาน่ะเห็นว่ามันมาเพิ่งได้
เออ
หายเลย แม่งของ กันก็ว่า
โอ้คุณอ่ะ
รับไว้ตามภาคก็บอก
เออ
คนที่ยังบ้านก่อน
เออ เออกล้องก็จะล้มนะฝนลมแรงเลยนะครับ
ตาภาคเลย
โอ้ยคุณอ่ะ
ตาภาคเลย
พายุเข้านะครับฝนยังไม่หยุด ตกอย่างแรงเลย
มาจากภูเหล็กไฟก่อน
ฝนมาจากภูเหล็กไฟนู่นนะครับผม ทั้งลม คุณอ่ะ ลมแรงลมแรง ดูทั่วๆเลยนะครับคุณอ่ะ ฝนมาแรงมากๆเลย
จ้างค่อยไว้ก่อนไม่ไหมเดี๋ยว จ้างหลังเนาะ
ดูด้านนี้ก่อนนะครับมืดตึ๊บเลย
ไอ้เพราะ มามันไหลไหลก็เอามันหนี
มองไม่เห็นภูเลยนะครับ โอ้คุณอ่ะ
แล้วมันพูดได้ มีพระอ่านว่าไม่เกิน10 นาที
เออ
ประมาณนั้น
เออเออ
เลิก
เออ น้ำตูนทึนๆเลยแหละ
โอ้โห
แห้งในนอทางไหนกันเนาะ
เขาแห้งน้ำไหลดินเดี๋ยวเขาแห้งแล้วมันเฮามือ กันแล้วกันเรื่องเบื้องรถน้ำกันโห
บ่
แห้งลง50 เซน
โอ้
โอ้
มัน
ของเขาไม่ได้บดบอก เต็มเลยบอก
โอ้ยจะล้นวงเงินเขาอะโจกกันแล้วเขาละเสื้อทอเฮอละ
เต็มเลยบอก
แต่หานเจอล้น
ไฟรถบก โอ้ย เสียดายเลย
มันออกทางเรือของเจ้า ออเตอร์มันบ่
มันออเตอร์ถอมไหลตลอด อาทิตย์หนึ่งมันโหนะกัน
แต่ท้อบ่
อัด เออ กันอัดมัน แต่เราจะไม่เห็นเลยกระปูมันดันเหมือนนั้นเลย ไม่ใช่
เออ มันก็
มันเลยกับเบื้องมันน้ำเนี่ยเราว่า โอ้ย น้ำที่แห้ง
เออ
ไปเบื้องเจ้าน้ำว่าจะเต็มเต็มเพ
โอ้
มันแบบเบื้อง โอ้ย น้ำเดือดมัน โอ้
เออ ไม่เคย
เห็นหมูคือไม่ได้เห็นไหมเนาะ
เออ
แปลกว่าฝนตกอยู่ที่เจ็ดเนาะ
เออ
ฟ้าดังพอ
แม่น กว่าฮอดนั้น นาดับนา
เจ้าได้เงิน